ตักหิมะ ลูกชายเลิกงานมา ตักหิมะหาที่จอดรถ อุ้ย หนาว ได้ใส่เสื้อกันหนาว อุ้ย ย่าดาวหนาวเลยพี่น้อง ตักหน้าบ้าน หาที่จอดรถไม่มีเด็กรถเกตแต่ก็เก็บไม่หมด ไม่ต้องมาแงนดู ถ่ายคลิป หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะ ชีวิตต่างแดนก็พี่น้อง ใครว่ามาอยู่เมืองนอกสบาย ก็ต้องทำมาหากิน งานก็ต้องทำ มาบ้านงานก็ต้องทำ งานบ้านก็ต้องมาตักหิมะอีก ถ้าเขาไม่ตักก็ไม่มีที่จอด ดูเถอะ ชีวิตต่างแดน ดวงตะวัน จะดวงตะวันขึ้น กำลังต่ำลงแล้ว ตะวันสวยไหมพี่น้อง สวยเนาะจ้ะเนาะ นี่คือบรรยากาศพี่น้อง ให้ดู สวยไหมจ้ะ อีกฝั่งทางโรงพยาบาล ตอนนี้เวลาบ่าย 2 จ้ะ เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวดูคนตักหิมะต่อ ย่าก็หนาวหนาว จะไปให้ดู ตักหิมะที่จอดรถ โอ้ย โทรศัพท์ที่หลุดมือแล้ว ไม่ได้ใช้ขาตั้ง ไม่ใช่ ไม่เซลฟี่ ไม่ใช่อะไรเลย <laughs> ทักทายลูกชายจ้ะ พ่อน้องเซนโด เลิกงานมาไม่กินบ้าน ต้องตักหิมะออกจากทางเดินให้ลูกให้เจ้าของก่อน บ่อนจอดรถเขาต้อง รถคันของเจ้าของนั่นเมียขับ เจ้าของขับคันของเมียนี่น้อย หนาหิมะเมียเอาไม่ไหวคันน้อย เมียจอดในบ้านครับ พ่อเจ้าของจอดข้างนอกรถ ต้องมาตักที่จอด อุ้ย หนาวหนาวพี่น้อง หาใส่เสื้อกันจ้ะ หนาว ตอนนี้ย่าดาวออกมาข้างล่างมาดูลูกชายจ้ะ เนี่ย ลูกชายตักหิมะตรงนี้ อุ้ย หนาว แต่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองที่ดีชีวิต เฮ้ย ดูคน นี่จ้ะ คือวิถีคนอยู่ต่างประเทศต่างแดน ทางไกลจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ใครว่ามันสนุกไหมจ๊ะ ต้องมาตักหิมะ ต้องมานั่นมานี่ ตักทางเดินเลยที่นี่
มาช่วยละจ๊ะ
มาช่วยถ่ายคลิปค่ะ ตักทางให้แม่เดินก่อน เดี๋ยวแม่ลงไปด้วย ลงไปเล่นกับลูกทีนี้ อุ้ย ลื่นพี่น้อง อุ้ย <laughs> อย่าตกเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> ไอ้ยา <laughs> เพื่อนบ้านมาทักทาย
Masse mer i natt. 40 centimeter til skal vi få.
<laughs>
Hurra!
เดินกี่ลงไปเดินก็ลื่นนักหนาพี่น้อง ไม่ใช่เดินได้ดีๆ จ้ะ ให้ลูกตักออกให้ ที่เดินลงไปถ่ายข้างบนขึ้นมาให้ดู นี่จ้ะ ให้ลูกขึ้นไปข้างบน ย่าลงมาข้างล่าง ย่าดาวลงมาข้างล่างรอลูก <laughs> นี่ต้องตักอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องดูเถอะชีวิตน่ะ ชีวิตต่างแดนไม่ใช่ง่ายๆ เฮ้ย ต้นไม้ก็โดนไม่ต้องเองนั่น จะเกะเอ้ย จะเกะเอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ง่ายๆ โอ้ย ย่าจะกระโดดมา เอาหิมะดูกันนะ นายถือคลิปไอ้กล้องให้แม่ด้วย แม่จะกระโดดหิมะนิดก่อนจะขึ้นบ้าน ให้พี่น้องดู <laughs> มา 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 พี่น้อง มาเล่นหิมะแล้วกันเด้อ หนึ่ง สอง จะได้ไหมเนี่ย เห็นแล้ว เฮ้ย ดูเด้อ ดูเด้อ โอ้ย เต้นก็ไม่เห็นผลแล้ว โอ้ย พอแล้วพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยว ทำมือ โอ้ย ปวดมือ ลูกก็เอารถมาจอดได้แล้วจ้ะ เอ้ย หนาวหนาว เอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูหัวย่าดาวด้วยจ้ะ เขาว่าแหละ หัวขาวโพลนไหม <laughs> ผมก็ขาวโพลนอยู่แล้ว ดูนะ <laughs> ให้พี่น้องดูหัวแม่ หัวย่าดาวขาวโพลน นี่ถอดออกชั้นหนึ่งแล้วจ้ะ นี่เสื้อผ้าใส่หลายชั้นเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องดู ให้พี่น้องดูไปนี่จ้ะ เสื้อผ้านี่ออกหนึ่งชั้นหนาๆ นี่ มีแต่อันนี้เต็มนี่ แว่นตาก็ยังเคอะยังไม่ได้ คือต้องขึ้นไปเป่าความร้อนเช็ด ดูกางเกงพี่น้อง นี่สิ่งหนึ่งคือว่ารองเท้านี่จ้ะพี่น้อง ที่ว่าพันถัดไปออกไปไหนมาไหนนี่รองเท้าเด้อ โทษเด้อจ้ะ นี่ ใส่หนาๆ นี่ยังไม่ใส่ไอ้ตะปูใส่เดินหิมะเลยจ้ะ เพราะว่าย่าดาวอยู่บ้าน ย่าดาวเลยไม่ได้ใส่ตะปูไอ้กันลื่นจ้ะ อุ้ย เปียกละ โอ้ย รองเท้ากับถุงเท้ากับโทษจ้ะ โทษจ้ะ ให้ดู นี่จ้ะ รองเท้านี่ก็ต้องหนาเป๊ะ โอ้ย เข้าบ้านพี่น้องเลยนะจ้า หนาวขนาดไหน เอ้ย เดินอยู่เรื่อง ไปละ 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 พี่น้อง เข้าบ้าน ตอนนี้ย่าดาวเข้าบ้านมาแล้วจ้ะ เสื้อผ้านี่ก็ต้องเอาไปขึ้น ไปผึ่งถูกความร้อนให้หิมะมันหลุดออก นี่จ้ะ ว่ากางเกงย่าดาวก็มีแต่หิมะ มาลูกบนอีกแค่ นี่จ้ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างบนเอา ไปจ้ะพี่น้อง ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านจ้ะ โอ้ย ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน เอ้ย ถุงเท้ากับรถ นกดีนะ สนุกไหมพี่น้อง เอ้ย หนาว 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 เอ้ย เข้าบ้าน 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 เออ เบิกแต่ฟ้า เวลาเก็บวิดีโอ Kan du igjen på meg da? Vaske bil. <laughs> Jeg tar video etterpå, det leker sånn her. Men det vasker. Jeg sitter klar. โอเคจ้ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้ะ หนาว เปลี่ยนเสื้อผ้ากันจ้ะ ดูคลิปย่าดาวเล่นหิมะแล้วเป็นตาสนุกเป็นตาหนาวแทนไหมจ้ะ ใส่เสื้อผ้าก็ต้องหนาเปอะ พี่น้องถูกใจไหมจ้ะ ถูกใจก็กดไลค์ ชอบใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาวก่อนใครเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า